ฮานอยเกิร์ล
800ได้ไหมครับ ลงอีกเหรอ ชัตเตอร์เหรอ โอเครู้
ภาวิทย์รับฮานอยเกิร์ลหน่อยครับให้เขายืนตรงไหนบอกเขาหน่อย
ใช่ครับได้ไหมครับ ฮะ
ลำดับต่อไปเป็นการแข่งขัน 3x3 TL Christmas All Star Fest 2025 The first game on 15 Girl เป็นรุ่น 15 ปีหญิงครับคู่แรก เป็นการพบกันระหว่างทีม RYW3 ระยองวิทยาคม 3 ครับ
เดี๋ยวนะ
นักกีฬาวิ่งมาเลยครับวิ่งมาด้านหน้าแป้น หน้าแป้นตั้งแถวหน้ากระดาน แล้วก็ take a photo สวยๆกับกล้องวิดีโอหน่อย โอเค thank you RYW3 ลงสนาม with Hanoi Girls Hanoi Girls from Vietnam
ระวังระวัง
กรรมการผู้ตัดสินนะครับ referee มิสเตอร์จิรพัฒน์โอภาสพานิชยกุล and มิสเตอร์สุรเชษฐ์ลุยภูมิประสิทธิ์
แชร์กว้างก่อนค่อย ถ่ายรูปรวมค่อยแคบ
Take a photo โค้ชตีรีบครับ <laughs> ถ่ายรูปหน่อย
มาถ่ายดูนะแป๊บนึง
Thank you.
จับมือว่าเนี่ยปล่อยเฟรมนี้ก่อน
The first game 15 girl ครับระยองวิทยาคม
พอเขียนแคบๆได้
3 โดยโค้ชพีทครับพบกับฮานอยเกิร์ลส์ ฮานอยเกิร์ลเมื่อวานนี้เข้าชิงชนะเลิศกับชุดอินเตอร์คาเดมี่นะครับเป็นแมตช์กระชับมิตรเมื่อวาน เป็นถึง รองแชมป์เลยทีเดียว มาดูครับวันนี้จะทะลุเข้าชิงชนะเลิศอีกครั้งหรือไม่ จากเวียดนาม The next match ตีมหาพุทธารามวิทย์หลวงพระบาง 15 girl The next match
ระยะนี้ก่อน เป็นระยะเริ่มต้น เนี่ยพยายามเอาคนแบบ คนอยู่ตามขอบตามเส้นเนี้ย ตามจุดไว้ จุดตัด ยางก็ลอยๆ ที่ ชูดเราต้องเงยหน้าขึ้นตามนิดเดียว ทั้งเกมก็ประมาณมือเท้า แต่ถ้าบอลตายเราก็จะเปลี่ยนระยะนิดนึงก็ได้ อย่าให้เท้าขาด เราจะเหมือนแบบว่า AI ตามบอลน่ะ เหมือนฟุตบอลน่ะ บางทีก็ต้องเดาๆด้วย ว่าน้องเขาทำอะไร ปุ๊บบอลตายเขาก็จะไปตั้งหลักเพื่อเซตใหม่ แล้วก็เปลี่ยนระยะได้หน่อย ส่วนตอนประกาศรายชื่อนักกีฬาเขาจะเดินมาจากป้าย เราก็ตาม เหมือนเดิมก็คล้ายๆเขาบอลที่เราถ่ายแหละ เอาเลย
ฮานอยขึ้นนำระยองวิทย์อยู่นะครับ3-0 The lead ฮานอย girl from เวียดนาม 3 RYW 0 2 minute pass ที่ท่านชมอยู่นี้นะครับเป็นการถ่ายทอดสดจาก The Crystal SB ราชพฤกษ์ครับ เป็นการแข่งขันในรุ่น 15 ปีหญิงนะครับ คู่แรก RYW 3 หรือระยองวิทยาคมจากจังหวัดระยอง พบกับฮานอยจากเวียดนามครับฮานอยเกิร์ลส์ เป็นรุ่น 15 ปีหญิงครับ เรียกว่า 3x3 TL Christmas All Star Fest 2025 นี่เป็นการแข่งขัน ที่ทันกระแสครับเพราะว่าเหรียญทองซีเกมทีมไทย
เขาบอกว่ามันแคบไป
ได้จากประเภททีมชายนะครับแล้วก็เหรียญเงิน ในประเภททีมหญิงแต่วันนี้ครับบาส5คนเราจะลุ้นเหรียญทองทั้งทีมหญิง 4:30 น.และก็ทีมชายทุ่มหนึ่ง วันนี้สนามแตกแน่นอนครับนิมิบุตรชิงกับฟิลิปปินส์ ทั้งหญิงและชาย
ก็ตามความนิ่มๆเมื่อกี้มันยิบยับเลย
BY นี่เมื่อวานแม่นมากนะครับ
ฮะ
เหวียนจากฮานอย เมื่อวานเล่นฮานอยอามิกอส วันนี้ลงให้กับฮานอยเกิร์ลครับขึ้นนำไปแล้วครับ 5-1 5-1 ครับฮานอยนำ ฮานอยหลบไปซ้ายครับแล้วเลขึ้นไป1คะแนน 6-1 ฮานอยนำ 6-1 ครับ ระยองวิทย์พยายามจะยิงใส่เข้ามาไม่ลง The next 15 girl สตรีมหาวัดมหาพฤกษาราม and หลวงพระบาง The next ท่านผู้ชมกำลังรับชมการถ่ายทอดสดจากศูนย์การค้าเดอะคริสตัล SB ราชพฤกษ์นะครับ 19-21 ที่ศูนย์การค้า SB ราชพฤกษ์มีเป็น Christmas Festival นะครับ มีการจัดกิจกรรมมากมายมีพาเหรดของคริสต์มาสในวันพรุ่งนี้นะครับวันเสาร์แล้วก็มีบอลลูน เทศกาลบอลลูนแล้วก็มีการแข่งขันฟุตบอลพันนา1 on 1 มีการแข่งขันบาสเกตบอล 3x3 TL Christmas All Star Fest ซึ่งพรุ่งนี้นะครับมือหนึ่งสเปนมือสองสเปน มาแข่งขันในรุ่นโอเพ่นให้พวกเราได้ชมกันด้วย
เหมือนมันขาดขาดเกินไปนิดนึง นิดนึงเราต้องคุยกันหน่อย
มีมือหนึ่งจากสโลวาเนียครับมือสองของสเปน มาแข่งขันให้พวกเราได้ชมกัน ฮานอยนำครับ 11-3 11-3
นี่แบบนี้แบบนี้
ฮานอย ฮานอย shoot no bucket ฮานอย
เนี่ยแทงแบบหรูๆเรียบหรูหน่อย ไม่ต้องยึกยักเยอะ
1 point 12-4 ฮานอย
เคลื่อนที่ช้าๆ แต่พยายามอย่าหลุดอย่าหลุด
RYW ระยองวิทย์
ใช่
ฮานอย
ติดตามนิ่งๆ ทำทุกอย่างเหมือนแบบเชื่องช้า ใช่ไหมอย่างเงี้ยดูดีเนาะ ดูดีกว่าตอนแรกเยอะ เนี่ยระยะเนี้ยผมว่าดี
ควรจะเข้มลงนิดนึงนะ
ลองดูนิ่งๆ
ฮานอย ระยองวิทย์ครับ RYW 3
เข้าได้อีกนิดนึงนะว่างไปหน่อย
เหลือ4นาทีครับ
นิดหนึ่งนิด
4 minutes
เออ
กับตัวยิงเลยครับ1คะแนน 1 point Hanoi Girls 14-6 and 2 point no basket ฮานอยเกิร์ลครับ RYW
เนี่ยผมว่ามันต้องหยิบ ตอน ลองวาง
มุมใช่ไหม
ไม่รู้ว่าต้องเอาอันไหนขึ้นซ้ายขวานี่ เนี่ยผมดูจากโทรศัพท์ผมรู้เลย
Time out from Hanoi Girls.
เดี๋ยวก็พักเบรกรอ
ไม่เป็นไรพรุ่งนี้ก็ได้
ก็พักเที่ยงก็ได้ถ้าว่าง
มันนิดเดียว
อาจารย์ณัฐพลมีใช่ไหม Technical Coach มีใช่ไหม ไม่มีแล้ว
เอ้าทำไมแคบอ่ะ
กรรมการเขาอยู่ข้างในเมื่อกี้
แต่เขาพยักหน้าเลย ฮานอยนำอยู่ครับ 14-6 ฮานอยยิง2คะแนนไม่ลงครับ ฮานอยเก็บบอลได้ฮานอยเกิล ระยองวิทย์ กับตัววางเข้าไปไม่ลง
อยู่กรอบกลาง
14-6 ครับเหลือ3นาที
เนี่ยมันจะ
ล็อกไว้อย่างนี้แต่ว่าแต่แค่แบบแค่แคบไม่เฉย แคบแล้วก็
จุดโทษก็นิดหน่อยทำให้ดูมีชีวิตเฉยๆไม่ใช่แบบตั้งนิ่งอะนะ แต่ว่านิ่งๆก็อย่างนี้ได้
บอลออกครับ ไวท์บอล
มีไม้ยาวๆแล้ว ไม่มีสักทีหาไม่ได้อะหาไม่ได้จริงๆน็อตเบอร์เนี้ยมีแต่เบอร์ใหญ่
พี่ผมส่งให้พี่ไง
นะ
พี่ผมส่งให้พี่ไงหายแพง
ขึ้นหน่อยขึ้นหน่อย
2,000พันกว่าไหม
ระวังแป้นโต๊ะ
ระยองวิทย์
อย่าลืมว่าคนอ่ะเวลาเพลย์อยู่แถวๆกลางไว้แต่ว่าเนี่ยหลุดขอบไม่ได้แต่ว่าแบบเต้นๆ แบบนี้สวยแบบนี้สวย ปึ๊บปึ๊บ
14-7 ฮานอยนำ
นิดนึงเนาะ
ประมาณนี้ประมาณนี้
มีจังหวะ
ระยองวิทย์
ประมาณนั้น
พยายามยิง2เข้ามาไม่ลงเหลือ2นาทีครับฮานอยเกิร์ล BY 2 point ไม่ลงครับระยองวิทย์
ผมว่าได้อีกนิด
ฮานอย
ตูมเข้า
ได้ฟาวล์ครับ
อีกนิดนึงอีกนิดนึง ดูไปไหนไปอย่างนี้กว้างชิบหายเลย ไม่ใส่บอลเลน ใส่ใช่ไหม
15-7
มาก็จะคุยได้เลยใช่ไหมโอเคมีอะไรเดี๋ยวโทร
ใช่ พี่ไม่ได้ใส่ไงตอนพี่เดินมา
ฮานอยเกิร์ล
โทรศัพท์อยู่ด้วย
อ๋ออันนี้ลาวมาคุยพอดี
เออดีแกมาเดินมาเอ้า
ระยองวิทย์ครับ ได้ยิงลูกโทษลงไปครับ
อ๋อคนข้าง
ใช่ก็เดินมาถามตอนแรกก็เลยบอกอ๋อ
8-15 ระยองวิทย์ไล่มา
คนลาวเลยบอกอ๋อใช่มาคุยกันอยู่
ฮานอย
ลืมบอกว่ามันมืดเออมันมืดไป
เอาพี่ ไอ้โทรเหรอ
Shot clock ระยองวิทย์ RYW RYW เลียบเข้าไป1คะแนน 9-15 ฮานอยเกอร์ One point 10-15 ฮานอยดีด ยองวิทย์5คะแนน13วิ Time out finish. ฮานอยเกิร์ล win 15-10 ฮานอยเกิร์ลชนะไปครับ15-10 Thank you for Hanoi Girl and thank you ขอบคุณระยองวิทย์ด้วยนะครับ The next 3x3.